สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ ตองหนึ่งกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ ก็จะมากับยามเย็นๆนะครับ กับรถตู้ Commuter นะครับปี สองพันสิบห้า แต่คันนี้บอกเลยนะครับ ว่าสวยกิ๊บสวยจริงๆ เพราะว่าแต่ง VIP มานะครับ คันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขออนุญาตนะครับ ให้ดูกันก่อนนะ ให้ดูหน้าตาก่อน ให้ดูมุมข้าง ให้ดูล้อนะครับ เห็นป้ายทะเบียนนะครับฮอนงูกนะครับลอลิง เก้าสามสามสี่ ป้ายทะเบียนสวยรถสวยนะครับ คันนี้ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ราคา นะครับ เดี๋ยวราคานะครับ เดี๋ยวบอกนะครับ ตอนนี้ให้ดูรถก่อนนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขออนุญาตนะครับ กดไลค์กดแชร์นิดนึง นะครับ กดไลค์กดแชร์ดูนิดนึง นะ แป๊บนึง นะใครเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ตองหนึ่งหน่อยนะครับเผื่อนะครับ ใครที่กำลังอยากได้รถตู้นะครับ สภาพสวยๆไว้ใช้งานนะครับ คันนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังสีเดิมน็อตเดิม เดิมทุกอย่างตะเข็บเดิมรอยอาร์คเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาจากที่ไหนแน่นอนและเด็ดขาด นะครับผม นะ ก็ นะครับ อ่านะครับ ตอนนี้นะครับตากล้องเรานะครับ ก็ซูมไปเรื่อยๆผมก็เดินหาตากล้องอยู่ว่าตากล้องไปไหนนะครับ เห็นคลิปวิดีโอนี้กดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นิดนึง นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนิดนึง นะ ก็ นะครับบอกได้เลยนะครับว่าคันนี้นะ ให้ดูก่อนนะครับ กระโปรงหน้านะครับ ดูนะครับ ดูแบบนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาเปิดดูแบบนี้ก่อนนะ ดูนะครับ อ่าดูนะครับ ดูสีนะครับ ดูช่องไฟ นะครับ ดูไฟ นะครับ แล้วก็มาข้างหน้านะครับ ข้างหน้าจะเป็นหน้ากันดั้มนะครับ เป็นหน้าสองชั้น ตัวนี้นะครับ เป็นหน้าสองชั้นแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ อยู่ข้างล่างสองดวงยังใสๆนะครับ สกงสะเก็ดหินไม่มีนะครับ ถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าครับ วันนี้นะครับ ขายให้ในราคานะครับ ปี สองพันสิบห้า แต่ง VIP เบาะใหญ่ สาม แถว เพดานทำมาหมดสวยงามมีแสงไฟเรียบร้อยนะครับ ในราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้นะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ มานะครับ ดูก่อนนะครับ ดูตั้งแต่ กระจกนะครับกระจกตัวนี้ก็จะเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วนะครับสีก็จะเป็นครอบด้วยเป็นสีดำนะครับแล้วก็ดูลายเส้นนะครับเคาะดูนะครับสีบางๆนะครับสีบางๆได้ล้อแม็กด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับยางนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับซื้อแล้วใช้งานกันยาวๆนะครับพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องซื้อและไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่ไม่ต้องโอ้ยกลัวว่าเดี๋ยวโดนสี่ชุดนี้ก็ไปก็เป็นหมื่นอีกนะครับได้ล้อแม็กได้ยางใหม่นะครับช่วงล่างไม่มีดังเบรกดีมากนะครับแล้วก็ได้ VIP นะครับไฟสวยๆ นะครับสวัสดีครับพี่วรัญญานะครับพี่รัชชานะครับสวัสดีพี่มงคลนะครับ VIP มากแล้วสวัสดีครับคุณ เดือนดารานะครับใครที่เห็นแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์นิดนึง นะ อ่ะมานะครับเปิดก่อนนะครับเปิดให้ดูก่อนนะครับชิมลาง ให้เห็นนะครับว่าภายในนะครับแต่ง VIP มาเป็นแบบไหน แสงไฟนะครับไม่แสบตาจนเกินไปกำลังดีพอดีพอดีนะครับสลัวสลัวนะแล้วดูการแต่ง VIP นะครับของเขานะครับเป็นเอกลักษณ์ถือว่าค่อนข้างดูเรียบๆแต่สวยงามแอร์ดิเปิดขึ้นมานี่ฉ่ำเลยนะครับ ฉ่ำเลยนะครับแล้วก็เป็นเบาะใหญ่นะครับสามแถว ต้องแจ้งแบบนี้นะครับว่าเบาะใหญ่สามแถวตัวนี้นะครับเป็นที่นิยมนะครับถ้าเป็นวิ่งทัวร์หรือรับแขก VIP หรือรับพวกฝรั่งนะครับ เบาะแบบนี้นะครับเขาชอบเพราะว่ามันนั่งสบายนะครับไม่ต้องเบียดกันนะครับแล้วก็จะมีสามแถวเป็นเบาะใหญ่หมดนะและตัวนี้นะครับก็เลื่อนมาหน้านะครับเวลาจะขึ้น และดูช่องนะครับยังห่างเยอะ นะครับดูช่องห่างเยอะนะครับขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ แอบเห็นแสง VIP ขอบพระคุณมากครับแชร์แล้วค่ะขอบพระคุณครับคุณเดารานะเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตขึ้นไปดูนะครับเดี๋ยวต้องขอรองเท้าก่อนนะ นั่งในเลยครับ ชิดซ้ายหน่อยครับชิดซ้ายนะครับที่ยังว่างที่ยังว่างนะครับรังสิตครับรังสิต อ่านะครับ ใครที่สนใจนะครับรถ VIP นะเดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะครับว่านี่นะครับเบาะนะครับ จะแยกกันนะเบาะจะแยกกันนะครับ อ่าแล้วก็ปรับได้นะครับเอนได้เห็นไหมครับ ปรับได้ นะเห็นนะครับ ค่อนข้างจะสบายนะครับแล้วก็ได้เป็นเบาะ VIP นะครับเป็นเบาะใหญ่สามแถวเบาะ ถือว่าสีสวยนะครับสีภายในจะเป็นสีครีมนะแล้วก็ข้างๆนะครับ นะครับแต่งรอบคันนะครับก็หุ้มหลังคาหุ้มบุนะครับมีฟงมีไฟ ข้างๆก็จะหุ้มหนังนะครับหุ้มหนังนะครับเป็นสีเดียวกับเบาะนะครับทำให้เวลาเรานั่งอยู่ในรถแล้วก็แสงไฟนะครับโทนนี้นะครับมันทำให้รู้สึกว่าเรานั่งแบบสบาย มองหน้ากันก็ดูรู้สึกว่ามีออร่านะครับเพราะไฟนี้นะครับทำให้ดูสวยขึ้นดูหล่อขึ้นหน้าเปล่งปลั่งขึ้นนะครับเหมือนใช้กับ ครีมนะครับยี่ห้อดีๆนะครับแต่เราจะไม่พูดชื่อครีมเราจะพูดแต่เรื่องรถตู้นะครับก็ดูนะครับดูได้จากในจอนะครับจริงๆผมเป็นคนตัวดำนะครับเห็นไหมครับพอเห็นในจอนี่ครับผมยังตกใจเลยนะครับ เห็นไหมครับใบหน้าผมนี่นวลขึ้นนะครับ เพราะว่าสะท้อนแสงไฟนะครับทำให้การมองนะครับรู้สึกว่าสบายๆนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า แต่ง VIP เกียร์ธรรมดาเครื่อง สามพัน ดีเซล นะครับวันนี้ขายในราคานะครับราคานะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าประวัติดีนะครับลูกค้าประวัติดีนะครับจัดได้ถึง แปดแสน บาทนะครับหรือจะกู้มากกว่านั้นก็ได้นะครับเพราะว่าเต็นท์เราเป็นเต็นท์ซุปเปอร์วีเฟอร์ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพนะครับมีอะไรนะครับไม่ต้องเกรงใจ โทรกันมานะครับหาตองหนึ่งนะยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หกนะครับ ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หกนะครับโทรมาได้นะครับยินดีรับสายทุกสายแต่ถ้าเกิดไม่ได้รับสายจะโทรกลับทุกสายที่โทรเข้ามานะครับผมชื่อตองหนึ่งกับรถตู้ปีสิบห้าเครื่อง สามพัน VIP ขายในราคานะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทกู้ไฟแนนซ์นะครับได้สบายๆนะครับ แปดแสน บาทผ่อนตกอยู่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นหกพัน บาทแล้วแต่ปีนะครับและไม่ต้องห่วงนะครับท่านลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนนะครับไม่ว่าท่านจะทำอะไรขอให้ตรวจสอบได้นะครับอยู่ในประเทศไทยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามสามารถนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดนะครับส่งเอกสารนะครับต่างสาขาจะวิ่งไปเซ็นเอกสารกับท่านนะครับถึงบ้านหรือแล้วแต่ที่ท่านสะดวกจะนัดกับทางไฟแนนซ์นะครับกฤษฎาคุดคานะครับจัดผ่านเสร็จปุ๊บนะครับลูกค้าบอกว่าเชื่อใจดูในไลฟ์สดมานะครับทุกซอกทุกมุมนะครับ รถเดิมรถสวยเครื่องดีเกียร์ไม่มีกระตุกช่วงล่างดีนะครับเบรกก็ดีนะครับยางใหม่ๆให้ไปส่งกันถึงบ้านนะครับบอกได้เลยนะครับจัดส่งนะครับต้องจัดส่งฟรีสำหรับกฤษฎาคุดคาจัดส่งฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเพิ่มเติมมาจัดส่งฟรีนะทีนี้ก็นั่งเบาะนี้แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวต้องขอสวัสดีนะครับ อ่าพี่ในหัวแพนนะครับอยากได้แต่ผ่อนปาเจโร่ได้ครับพี่พี่ในหัวแพนนะครับถ้ายังอยู่นะครับอยากได้แต่ผ่อนปาเจโร่นะครับผ่อนปาเจโร่อยู่นะครับฝากเบอร์ไว้ครับพี่ในหัวแพนนะครับฝากเบอร์ไว้เดี๋ยวน้องต้องหนึ่งโทรไปคุยด้วยนะครับแล้วก็พี่ อ่าสวยมากครับพี่กาเซเซอร์วิสแชร์แล้วครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับพี่เดวสวัสดีครับตองหนึ่งแต่ง V Air Microbus ไหมครับเวนจูรี่ด้วยถูกใจคันนี้ไม่ได้แต่งนะครับคันนี้ไม่ได้แต่งแอร์ไมโครบัสนะครับแอร์ไมโครบัสจะเป็นอีกคันหนึ่งนะครับปีสิบเจ็ดเกียร์ออโต้นะครับ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทคันนั้นจะเป็นแอร์ไมโครบัสประตูสไลด์นะครับประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับออปชั่นเต็มเฉพาะแต่ง V ก็ สองแสนห้าหมื่น นะครับคันนั้นนะครับ พี่ลาลิสวัสดีค่ะพี่บ่าวสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ทอทอยแชร์แล้วค่ะขอบพระคุณมากครับสวัสดีพี่อนุนาสวัสดีน้องมุนินนะครับสวยงามมากครับเดี๋ยวผมลองเดินไปข้างหลังดูนะครับว่าคนตัวอ้วนแบบผมนะครับจะเดินได้หรือเปล่าถ้าเดินไม่ได้ก็ ก็คงจะหน้าแตกนะครับ นะครับยังถือว่าเข้าได้อยู่นะครับช่องก็ไม่เล็กนะครับเบาะก็ใหญ่นะเข้าได้อยู่ นะก็ถือว่าค่อนข้างจะ โอเคนะครับและแอร์นะครับเห็นไหมครับออกทุกช่องทุกตำแหน่งนะครับทุกที่นั่งนะครับมีเบาะสามแถวนะครับแอร์ก็จะเป็นอ่าข้างหน้านะครับแล้วก็จะมีแถวตรงเบาะนะครับแถวตรงเบาะนะครับซูมให้ดูหน่อยครับคุณตากล้องครับ ข้างหน้าแล้วนะครับแล้วก็ตรงเบาะนะครับ ตรงเบาะนี่นะครับอ่าช่องแอร์นะครับลงตรงเบาะนะครับทุกตำแหน่งนะครับไม่ต้องแย่งกัน นะก็ถือว่าลมแรงพอสมควรและฉ่ำนะครับนั่งสบายๆแล้วมีเครื่องเสียงไหมนิดหน่อยนะครับลำโพงสี่ตัวนี้ก็เปิดและฟังไม่ต้องห่วงนะครับว่า จะเพลงไม่เพราะนะครับเปิดมาผมบอกได้เลยว่าเปิดแล้วเพราะเหลือเกินนะครับ สวัสดีครับพี่ดินคาหาปณะนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ วันนี้นะครับที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับเอารถตู้ปี สองพันสิบห้า มาให้ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านดูนะครับแต่ง VIP นะครับ ภายในสวยๆใหม่ๆนะครับ กลิ่นที่เข้ามานะครับยังใหม่นะครับถือว่าค่อนข้างจะโอเคกับรถเครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดาแล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้สูงมากนะครับ แปดแสน นะครับใครอยากจัดมากกว่านี้นะครับเข้ามาคุยรายละเอียดนะครับขึ้นอยู่กับประวัติของลูกค้าเองถ้ากู้ แปดแสน ก็ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับภายในโดยรวมเป็นแบบนี้นะครับถือว่าโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูต่อกันนะครับข้างหลังว่าหน้า นะครับเราให้ดูแค่ข้างหน้านะครับภายในข้างหลังนะครับเราจะไปทีละจุดนะครับเพื่อลูกค้าที่สำหรับนะครับบางทีไม่อยากมากรุงเทพอยากโอนจองจัดไฟแนนซ์นะครับดูคลิป กับตองหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ ไปครับ นะครับลงสบายนะครับค่อนข้างลงสบาย นะครับ อ่า นะครับแล้วเวลานั่งนะครับก็ดึงเบาะมาข้างหลังนะครับและทุกตัวนะครับทุกตัวนะครับต้องมี belt belt จะเป็นสีเดียวกับเบาะนะครับถ้าเป็น belt ติดรถนะครับจะเป็น belt สีดำนะตัวนี้แต่ง VIP มาให้นะครับก็ต้องเป็นสีเดียวกับเบาะนะครับผมแล้วมีคอนโซล นะครับวางของได้วางกระเป๋าได้หรือจะนั่งได้ก็ดีนะครับวางแก้วได้ใส่ของได้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ เห็นไหมครับมีช่องนะครับ ใส่ของได้นะครับเขาก็เก็บเครื่องมือเลยเห็นไหมครับ อุปกรณ์นะครับพร้อมนะครับอ่าดูนะครับ สวยจริงๆนะครับสวยจริงๆนะครับ สวัสดีครับพี่พัทยาบางแสนสวัสดีครับรถสวยขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณทุกท่านที่กำลังชมอยู่นะครับเดี๋ยวเรามา มาต่อนะครับดูนะครับดูตั้งแต่ประตูช่องไฟนะครับเดี๋ยวปิด นะครับ ดูนะครับประตูนะครับไม่มีตกนะครับช่องไฟนะครับเสมอกัน นะครับแล้วร่องประตูนะครับตรงนี้นะครับไม่มีโดนนะครับเรียบสนิทจนไปถึงข้างหลังเพราะว่าถ้าโดนก็ปี้มาตึ้งนะครับผมบอกได้เลยนะครับคำเดียว นะครับทำยังไงก็ไม่เหมือนนะครับแล้วก็สีตรงนี้ถ้าทำใหม่นะครับจะชอบแตก นะแล้วก็ดูนะครับข้างบนนะครับรางน้ำนะครับเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบทุกเม็ด นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนะครับผม อ่าให้ดูกันนะครับ สวยงามนะครับ นะครับเดินไปหนึ่งรอบนะครับออกกำลังกายนะครับดูเดินเดินเช็คดูนะครับว่าตอนนี้นะครับท้องฟ้าเป็นยังไงและซูมซูมนิดนึงครับซูมนิดนึงครับ นะครับฝากคนที่กำลังเดินทางไปไหนมาไหนนะครับบอกได้เลยนะครับว่า ขึ้นรถขึ้นรานะครับก็ระวังกันหน่อยนะครับเพราะฝนตกแต่ถ้าใครขับรถอยู่นะครับก็ระวังหน่อยถนนมันลื่น นะครับถนนมันลื่น สวัสดีครับคุณมาแน็กแจ็คนะครับ วีโก้ สี่คูณสี่ สองพันสิบสอง เดิมเดิมเติมได้ไหมครับ รับครับคุณพี่ครับคุณพี่ครับฝากเบอร์ไว้หน่อยครับฝากเบอร์ไว้หน่อยครับคุณพี่ครับเดี๋ยวเรื่องการซื้อรถนะครับเดี๋ยวผมให้ฝ่ายจะซื้อโทรไปคุยรายละเอียดด้วยครับคุณพี่ครับที่เราซื้อหมดนะครับฝากเบอร์ไว้นิดนึง นะครับมาดูข้างหลัง นะครับมาดูข้างหลังนะครับมองจากข้างหลังเข้าไปนะครับ สวยจริงๆนะครับแสงไฟมันได้นะครับเบาะนั่งสบายแอร์เย็นฉ่ำ นะครับซื้อไปไม่ต้องทำครับเพราะว่ามันเรียบร้อยอยู่แล้วครับคันนี้นะแล้วก็มาดูกันนะครับข้างหลังนะครับ ช้าๆชัดๆนะครับตะเข็บเดิม mark เดิมทุกจุดนะครับเห็นไหมครับ จนไปถึงข้างบน นะ จนไปถึงข้างบนนะครับ พวกแบบนี้นะครับรอยเดิมนะครับรอยอาร์คคราบกาวจากโรงงานไม่สามารถทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอู่ไหน น็อตไม่มีขยับ นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับไม่มีขยับไม่มีขันแสดงว่าไม่เคยถอดฝาหลังมานะครับ ไม่เคยถอดฝาหลังมานะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับเดี๋ยวปิดก่อนนะครับผมฝนเริ่มมาแล้วนะครับ ดูนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ Toyota Commuter สติกเกอร์นะครับเดิมนะครับไม่เคยโดนไม่เคยลอกไปทำสีแล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะครับสองจุดเพราะว่าตัวนี้นะครับเจ้าของเดิมน่าจะใส่เพิ่มมานะครับก็ถือว่า ก็โอเคนะครับมีเซ็นเซอร์นะครับเพราะว่ารถตู้ช่วงมันยาวเวลาเราจะถอยจอดถอยเก็บนะครับผมใครสนใจรถคันนี้นะครับราคาครับราคา ปี สิบห้า เครื่องดีเซลเกียร์ธรรมดา VIP ขายในราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจรถคันนี้นะครับ สนใจรถคันนี้นะครับทักมาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก นะครับถ้าฟังเบอร์ไม่ทันนะครับดูเบอร์ที่ว่าแปะไว้นะ ทีนี้เราจะไปกันนะครับฝั่งคนขับนะครับแต่ว่าฝนมันตกนะครับคุณตากล้องครับเชิญครับ เดินทางนี้นะครับผมไม่เดินที่ร่มๆนะครับกลัวตากล้องผมไม่สบายมากนะครับมาจากญี่ปุ่น นะครับต้องขออนุญาตนะครับขึ้นในรถก่อน นะครับต้องขออนุญาตนะครับขึ้นในรถนะครับสวัสดีครับหนึ่งร้อยท่านนะครับสวัสดีครับมาเน็กนะครับมาเน็กแจ็คดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตีเอกปัชชานะครับสวยงามขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ นะขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ยังดูตองหนึ่งอยู่นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับใครสนใจอยากได้รถตู้สวยๆนะครับนึกถึงกฤษฎาคุดคานะครับนึกถึงกฤษฎาคุดคานะครับมานะครับแผงประตู นะแผงประตูนะครับดำสนิทไม่มีแตกไม่มีรอยแมวข่วนหมาข่วนมาจากที่ไหนนะครับมีม่านมาให้เสร็จสับนะครับม่านสวยๆม่านใหม่ๆนะครับ พอมานะครับไล่เลียงกันมาทีละนิดนะครับมาถึงซอกนะครับ ซอกจะไม่มีรอยขยับน็อตต่างๆนะครับเรื่องแก้ม ถอดออกมาทำสีไม่มีรถโดนนะครับบอกได้เลยนะคอนโซลตัวนี้นะครับ คอนโซลจะเป็นสีดำนะครับและก็จะมี แอร์แบ็กสองฝั่งแล้วนะครับตัวนี้จะมี แอร์แบ็กสองฝั่งแล้วและสิ่งที่ผมชอบนะครับคือตัวนี้ ดึงออกมานะครับใส่แก้วได้นะผมชอบมากเลยตัวนี้นะครับ อ่านะครับดึงมานะครับใส่แก้วได้นะครับแล้วก็ได้จอนะครับสัมผัสมาให้เล่น ดี วี ดี เล่น ซี ดี ได้นะครับ เอ็ม พี สาม ได้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ระบบแอร์นะครับก็ชัดเจนตัวหนังสือนะครับ เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับจะไม่ใช่เลื่อนเปิดปิดแบบนี้นะครับรุ่นใหม่นะครับเวลาลมภายนอกนะครับหมุนแบบนี้ ลมภายในนะครับหมุนซ้ายหมุนขวานะครับเป็นลูกบิดเราจะไม่ต้องเลื่อนคันโยกนะครับแบบรุ่นเก่าและก็ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์นะครับออโต้ นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ผมพูดไว้ตั้งนานแล้วครับอยากให้ลูกค้าคอมเมนต์มาทักนะครับไม่มีใครทักผมเลยสักคนหนึ่ง นะครับตั้งแต่เปิดหัวนะครับผมบอกว่ารถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับรถปี สองพันสิบห้า เกียร์ธรรมดาไม่มีใครทักผมเลยครับ ไม่มีใครทักผมเลยนะครับไม่มีใครทักเราก็ให้ดูกันจะๆเลยนะครับรถคันนี้มันเป็นเกียร์ออโต้ นะครับอยากจะบอกว่าเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับของโตโยต้านะครับไม่มีใครทักผมมาเลยเนี่ยผมพยายามดูคอมเมนต์เนี่ย ว่าใครจะทักผมมาหน่อยไหมไม่มีนะครับ อ่านะครับคันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับท่านลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับที่ เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นี่มันไม่ใช่เกียร์ ธรรมดาแบบตองหนึ่งว่าเนี่ยนะครับบางทีอาจจะอยากให้ร่วมเล่นร่วมสนุกนะครับบอกใหม่เลยแล้วกัน เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับเกียร์ออโต้ นะเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับเกียร์ออโต้นะครับแต่ง VIP ขายในราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับขายในราคานะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับรถคันนี้นะครับเครื่องดีเซล สามพัน เกียร์ออโต้สภาพใหม่ๆนะครับไม่แสนกว่าโลทุกอย่างใหม่หมดนะครับดูดิเห็นนะครับ ดูการปัดน้ำฝนนะครับเห็นไหมครับของมันใหม่ของมันดีนะครับ อ่านะครับอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับท่านลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับใช้งานได้หมดนะถ้าใครนะครับอยากจัดไฟแนนซ์นะครับจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ประมาณ แปดแสน บาทแต่ถ้าเกิดลูกค้าประวัติดีจริงๆนะครับสามารถดันยอดจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไหมท่านลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับแจ้งรายละเอียดมาจัดไฟแนนซ์ แปดแสนห้าหมื่น ผมก็ทำให้ลูกค้าได้นะครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับถ้าเกิดว่าประวัติของท่านดีเข้าเงื่อนไขแบงก์ต่างๆนะครับเราดันยอดให้ท่านอยู่แล้วนะครับผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับกับรถตู้สบายๆขับสบายนะครับในเมืองนะครับเวลารถติดก็ช่างนะครับเพราะว่าเกียร์ออโต้นะครับเหยียบอย่างเดียวเราไม่มีคลัตช์ นะครับเราไม่มีคลัตช์นะครับอ่ะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปปิดกันตรงไหนดี นะครับฝนตกอีกหรือเปล่านะครับไม่ตกแล้วนะครับฝนหยุดแล้วนะครับเดินทางนะครับก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกท่านนะครับวันนี้ อ่ามานะครับเดี๋ยวให้ตากล้องนะครับแผ่นดูนะครับ แผ่นดูนะครับภายในอีกหนึ่งรอบ นะครับดูนะครับเบาะใหญ่สามแถว VIP เต็มนะครับหุ้มหนังทั้งคันนะครับเบาะใหม่ๆนะครับแอร์เย็นๆนะครับที่แล้วก็มีทีวีมาให้ด้วยนะครับมีลำโพงมาให้รอบคันนะครับก็ถือว่าพร้อมนะครับเสร็จสับรถคันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถตู้ปี สองพันสิบห้า เครื่อง สามพัน นะครับเกียร์เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับเกียร์เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับ ออโต้นะครับเครื่อง สามพัน ดีเซลขายให้ในราคานะครับเอาไปเลยนะครับราวๆ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทกับปี สิบห้า แต่ง VIP เกียร์ออโต้ขับสบายภายในสบายแอร์เย็นฉ่ำไปกับครอบครัวก็สบายสบายกู้ไฟแนนซ์ก็ได้เยอะผ่อนก็อยู่ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน ทุกอาชีพออกได้นะครับที่นี่คือกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรอีกนิดนึงนะครับก่อนจะจากไปเดี๋ยวลูกค้าบอกว่าเห็นในรีวิวแล้วทำไมไม่บอกให้หมดนะครับ ทุกอย่างนะครับต้องโปร่งใสตรวจสอบได้รถสวยก็คือรถสวยนะครับ รถสวยก็คือรถสวยนะครับสำหรับใครที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ บอกว่าน้องตอนหนึ่งครับ พี่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วพี่เห็นทุกจุดทุกซอกทุกมุมพี่เชื่อนะครับว่ารถเดิม นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับต้องดูนะครับชี้ให้ดูทีละจุดน็อตไม่มีขยับนะครับ ดูนะครับคราบกาวจากโรงงานนะครับสติกเกอร์นะครับอยู่ครบนะ อ่าแล้วก็ตามซอกนะครับแก้มหน้านะครับคราบกาวนะครับไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ถังนะครับปิดฉีดน้ำฝนนะครับมาร์กยังมีมอกมี นะครับหม้อพักน้ำน้ำยายังเป็นสีชมพูน็อตยังมีสีแต้มนะครับไล่กันทีละจุดนะครับ นะครับตู้แอร์นะครับดูนะครับ มาร์กนะครับ มาร์กนะครับครบทุกจุดนะครับ ใหม่ๆรถเดิมๆหน้าเดิมๆนะครับไล่มาตามท่อนะครับท่อน้ำมันเบรกนะครับดูนะครับ นี่นะครับเดิมหมดนะครับชัดเจนนะครับรถสวยๆรถเดิมๆนะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับเครื่องดีเซล สามพัน เกียร์ออโต้นะครับ VIP วันนี้นะครับ ตองหนึ่งนะครับเปิดให้ในราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ แปดแสน ถึง แปดแสนห้าหมื่น ผ่อนอยู่เดือนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับขึ้นกับประวัติลูกค้าเองนะครับรถสวยๆนะครับจัดได้ทุกอาชีพใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก นะครับ ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก นะครับผมชื่อตองหนึ่งนะครับยินดีรับ ทุกสายนะครับให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับไม่ต้องห่วงนะครับและเรานะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยสำหรับกฤษฎาคุณคาก่อนจะจากไปนะครับ ฝากนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ให้ติดตามเพจ Facebook ของกฤษฎากู๊ดคาร์ไว้นิดนึง กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเรื่องราวอัปเดตจะเด้งบนหน้าจอมือถือท่าน ถ้าไปดูใน YouTube นะครับ รถมือสอง ห้าทีนะครับ หรือคลิปวิดีโอของกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ พิมพ์คำว่ากฤษฎากู๊ดคาร์ในช่อง YouTube Channel นะครับ ขึ้นมานะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเรื่องราวอัปเดตต่างๆ คลิปวิดีโอจะไปเด้งบนหน้าจอมือถือท่านทำให้เกิดอีกหนึ่งตัวเลือกดีๆนะครับ เวลาท่านอยากซื้อรถนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้นะครับผมนะครับต้องจากไปกับรถตู้ปี สองพันสิบห้า เครื่อง สามพัน ดีเซลออโต้แต่ง VIP ในราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จากกันไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
แล้วครับสามสอง